ครับผม วันนี้มา ทำคลิปให้ดูพระเจ้าสัว พอดีมีพี่นะครับ เขาฝากเพื่อนผมมานะให้ผมเอาพระองค์เนี้ยมาทำคลิปให้ดูไม่ใช่พระผมนะครับ ต้องพูดงี้ก่อนวันนี้เหนื่อยมากพอดีวันนี้2วันเนี้ยพอดีวันนี้มีงานที่โรงเรียนในร้อยครับนะฮะพอดีแฟนต้องไปทำงานผมก็ต้องไปคอยรับส่งนะรถติด โอ้ยเหนื่อย2วันตื่นตั้งแต่ตี 3เสร็จ ออกมาประมาณทุ่มหนึ่งทุ่มหน่อยๆโอ้ยเหนื่อยเพลียแต่ก็อย่างว่าพอดีพี่ๆเพื่อนๆแล้วก็น้องๆเขาอยากเห็นผมก็เลยอ่ะ ทำคลิปซะเลยเดี๋ยวไม่งั้นพรุ่งนี้ จะไม่ได้ทำสักชิบ แล้วก็อีกอย่างเดี๋ยวพอดีพรุ่งนี้มีพี่อีกท่านหนึ่งอ่ะจะส่งพระมาให้ผมได้ดูได้ทำคลิปอีกองค์นะที่แรกกะจะรอทำทีเดียวแต่ เดี๋ยวมันเยอะแล้วไม่ไหวมันเพลียเหนื่อย อ่ะผมให้ดูองค์นี้ก่อน เดี๋ยวผมจะเล่าอะไรให้ฟังอย่าง องค์นี้ เรามาลองชม เป็นเจ้าสัวเนื้อเงิน เป็นเจ้าสัวเนื้อเงิน เป็นเจ้าสัวเนื้อเงินดูนะดูความหนา หนา เนียนมัน เห็นไหมหนังแอน เป็นร่องเห็นไหมครับ ผมให้ดูนี่ ก่อนอื่นนะผมขอพูดอย่างนี้ก่อนนะ พี่ๆเพื่อนๆลองมองหน้าพระองค์นี้ไว้นะมองไว้นะ ผมจะบอกว่า ไอ้จุดจ่ายตังเนี่ยนะ ที่พี่เพื่อนๆคุยนักคุยกันหนาวันนี้เพื่อนผมก็โทรมาคุยนะ คุยนักคุยหนาว่าจุดจ่ายตังเนี่ยตอนหลังๆเนี่ยเขาบอกว่าจุดพวกนี้ไม่มีก็ได้สรุปพวกนี้พี่ๆเพื่อนๆอย่าเรียกว่าจุดจ่ายตังต้องเรียกว่าจุดพวกนี้ถ้ามีกูจ่ายลูกค้าได้ไม่คืนพระกูก็คือจบ นะครับมีพี่บางท่านนะ เขาก็ส่งพระมาให้ดูนะเขาก็ถามคุยกับผมนะ ก็คือพระเนี่ย ที่คุณโอ๊ตบางแพพูดนะก็ถูกพระหล่อโบราณเนี่ยทำพระหล่อเนี่ยอย่างนี้เรียกว่าพระหล่อทำเกณฑ์ไม่ได้ แต่ถ้าเกิดเนื้อพระผม นะครับไม่ใช่องค์นี้นะ องค์อื่นไปเหมือนเนื้อพระของพวกคุณที่เล่นสากลคุณจะบอกว่าผมหล่อใหม่แต่เนื้อผมหล่อได้เท่าความเก่าและเนื้อได้เท่ากับที่คุณเล่นกันอยู่อ่ะมันทำไม่ได้ ฉะนั้นคุณจะมายึดตำหนิอะไรต่างๆนานามากมายมันไม่ได้ เราต้องดูที่เนื้อและความเก่าว่ามันเสมอกันไหมก็คือจบ ก่อนอื่นนะครับผมต้องขอกล่าวนำองค์นี้ก่อนนะ มือเหงื่อออก องค์นี้นะครับ ก็จะต้องพูดถึงว่าอาจารย์รังสรรค์ต่อสุวรรณเห็นมีเพื่อนเขาพูดถึงองค์ อาจารย์ท่านมานะครับผมก็เลยจะมากล่าวให้ฟังว่า อาจารย์รังสรรค์ต่อสุวรรณเนี่ยมีหลายๆกลุ่มอ้างอิงว่าเป็นนักสะสมรังดี คือเก็บพระเยอะโดยเฉพาะเบญจภาคี ไม่ว่าจะเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ต่างๆนะครับโดยที่กลุ่มอื่นๆเนี่ยหยิบยกชื่อท่านไปนะครับและบอกว่าท่านเป็นสะสมเป็นนักสะสมนะครับรุ่นเก่าที่มีข้อมูลที่ถูกต้อง ผมถามหน่อย พระ สมเด็จวัดระฆังเนี่ย สร้างมาร่วม200 ปี ผมจำเวลาแน่นอนไม่ได้นะผมถามหน่อย ถ้าพวกคุณยึดถือว่าอาจารย์รังสรรค์ต่อสุวรรณ มีข้อมูลตั้งต้นของสมเด็จวัดระฆังที่มีอายุเก่าแก่และเป็นเบญจภาคีของพระเครื่องของประเทศไทย แต่อาจารย์รังสรรค์ต่อสุวรรณ ท่านไม่ได้มีองค์นี้ แต่ท่านหยิบยกพระพิมพ์นี้ นี่ครับพิมพ์นี้พิมพ์คล้ายๆแบบนี้เหล่านี้ มาบอกว่าเป็นถ้าเกิดผมจำชื่อผิดต้องขออภัยนะครับเป็นพระของเพื่อนท่านซึ่งเป็นคุณหมอถ้าเกิดผมพูดผิดต้องขออภัยนะว่าเป็นคุณหมอหรือเปล่านะ ว่าอันเนี้ยเป็นพระหลวงปู่บุญที่สร้างในปีราวๆ2477ผมถามว่าถ้าเกิดพวกคุณน่ะสากลบอกว่าสร้าง74บ้าง75บ้าง76บ้าง77บ้าง78บ้าง2460บ้าง ถ้าผมบอกว่าข้อมูลของพวกเขาเหล่านั้นมันไม่ผิดหรอกแต่เขาเป็นการสร้างต่อเนื่องทำไมคุณไม่ดูอ่ะพระสากลเนี่ยทำไมว่า หูก็ไม่เหมือนกันหูพระก็ไม่เหมือนกันตำหนิต่างๆก็ไม่เหมือนกันทำไมคุณเล่นกันได้อ่ะ พอผมพูดงี้ก่อน เมื่อคุณยึดถือว่าอาจารย์รังสรรค์มีข้อมูลการเก็บพระตั้งต้นซึ่งเป็นพระลังดี แต่ทำไมพออาจารย์รังสรรค์ต่อสุวรรณเอาพระชุดนี้มาบอกว่าเป็นพระหลวงปู่บุญซึ่งมีอายุอานามการสร้างน้อยกว่าสมเด็จวัดระฆัง ตั้งเยอะถ้าคุณคิดว่าข้อมูลของอาจารย์รังสรรค์และเพื่อนท่านไม่ดีแล้วท่านคิดว่าพระที่เก่าแก่กว่านั้นอาจารย์รังสรรค์ต่อสุวรรณ ท่านเก็บมาถูกต้องเหรอ ผมกล่าวอ้างผมไม่ได้มาดิสเครดิตหรือลบหลู่ท่านผมถือว่าท่านเก็บพระดีอยู่แล้วท่านอาจารย์รังสรรค์แต่ผมกำลังสงสัยในคำถามของพวกท่านว่าถ้าคุณเรียกว่าพระองค์เนี้ยเป็นพระที่สร้างไม่ถึงยุค แล้วพระที่เก่ากว่านั้นของอาจารย์รังสรรค์นะคุณเชื่อถือได้ยังไง ถ้าคุณเชื่อว่าข้อมูลของอาจารย์ถูกต้องพระที่อ่อนกว่าท่าน นึกออกไหมฮะพระที่อ่อนกว่าท่านท่านอายุตอนนี้น่าจะ80กว่า ปีนี้พ.ศ. 24 24 2465ไอ้2565ท่านก็ต้องเกิดอยู่ในช่วงสมัย2480ผมพูดถูกไหมราวๆนะราวๆ2480ถ้าท่านอายุ20นั่นก็คือ2505 2500ปี2500นะสมมุติว่าปีนี้ท่านอายุ8 85นะแต่ท่านน่ะ8 80กว่าแล้วล่ะ ถ้าท่านอายุ20ท่านประสาในการเก็บข้อมูล แล้วคุณคิดว่าพระที่สร้างในราวๆ2470 ปลายๆ ท่านจะไม่มีข้อมูลในยุคนั้นเลยหรือ แล้วทำไมคุณถึงไม่ลองฟังบ้าง ผมไม่ได้บอกว่าเนี่ยคือรุ่นแรก ผมฟังผมนะแต่ผมไม่ได้บอกว่าพระแบบนี้เก๊คุณฟังนะ ในเมื่อพระพิมพ์นี้ หน้าไปเหมือนเจ้าสัวสองและเม็ดกระเด็นต่างๆในจุดตำหนิต่างๆเหมือนเจ้าสัวสอง แล้วเจ้าสัวสองเขาใช้เลขตั้งต้นว่าเป็นเจ้าสัวสอง แต่ตำหนิของผมในเนื้อพระซึ่งมีเม็ดกระเด็นในซอกซุ้มนี่แล้วก็ในจุดต่างๆนะครับ มีตำหนิของเม็ดกระเด็นของเนื้อเกินซึ่งเป็นตำหนิที่ควบคุมไม่ได้ไปปรากฏอยู่ในเจ้าสัวสอง คุณจะเรียกเจ้าสัวองค์นี้ว่าอะไรก็สุดแล้วแต่ แต่ผมจะบอกให้ว่าองค์เนี้ยเก่ากว่าเจ้าสัวสอง คุณก็บอกว่าถ้าเกิดเซียนมันเห็นน่ะป่านนี้มันคงมีในท้องตลาดเยอะแยะแล้วผมจะบอกให้ฟังผมเก็บพระชุดพวกนี้มาตั้งแต่ปี 2540 ฟังนะครับสมัยก่อนตลาดพระไม่ได้มีเยอะแยะมากมายตลาดนครปฐมมีอยู่แค่ตลาดที่ใหญ่เลยนะที่คนต้องมาประจำอ่ะก็คือสนามองค์พระปฐมเจดีย์ ผมมาเก็บทุกราคาทุกหน้า เดินเก็บมาตลอดทุกอาทิตย์ผมไปทุกอาทิตย์ตลอดระยะเวลา 3-5 ปีหลังจากนั้นมาผมไปบ้างไม่ไปบ้างคือ เดือนนึงเนี่ยต้องมี2ครั้ง ทำมาอย่างเงี้ยเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงประมาณก่อนโควิดอ่ะแล้วผมถึงหยุด จนผมถึงได้ฉายาว่าเล่นพระเกไงเพราะว่าผมเดินทั่วตลาด คนที่เขาเล่นพระเขาจะไม่เดินโซนพระเกเพราะเขาอายกันใช่ไหมฮะแต่ทำไมเซียนไม่เล่นเซียนสมัยนั้นน่ะเขาจะเล่นเฉพาะหน้าพระที่ขายได้เพราะมันจมทุน นึกออกไหมฮะเพราะมันจมทุนแต่ผมเป็นนักสะสมผมไม่ใช่เซียนผมซื้ออันไหนที่ผมมีข้อมูลที่ดีแล้วผมก็เก็บ โอเคไหมครับ อ่ะเดี๋ยวจะเหงื่อเปียกพระเขาว่าเปล่า ผมจะให้ดูองค์นี้ก่อนนะเดี๋ยวผมจะเทียบให้ดู พี่ๆเพื่อนๆลองดูนะ สำหรับคนที่อยู่ในกลุ่มของเพื่อนผมนะเพื่อนผมอธิบายไว้ดีแล้วผมจะอธิบายให้ฟังต่ออย่างนี้ พระนี่นะครับถ้าคุณคิดว่าพระแบบนี้เป็นพระเก๊ เขาไม่ทำเก๊มาหลายๆเนื้อให้พวกคุณหรอก เพราะการหลอมแต่ละครั้งเนี่ยมันคุมไฟกันยากเห็นไหมฮะ เนี่ย แล้วผมยังมีอีกหลายเนื้อเลยนะ เนี่ยมันคุมไฟยากเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ เนี่ยเขามีกันหลายเนื้อเห็นไหม และความชำนาญของเขาที่จะแกะแม่พิมพ์มาได้แบบเนี้ย ถ้าเกิดงานฝีมืองานเก๊ไม่ได้ฝีมือขนาดนี้นะ ป่านนี้งานเก๊นะไม่มีเก๊กระจอกหรอก ถูกไหม เรามาลองชม เรามาลองชมเนื้อคุณเห็นไหมเนื้อเขาเป็นเนื้อเงินนะแต่เป็นเงินผสมเห็นไหมครับ ผมถึงบอกว่าพระองค์หนึ่งเนี่ยจะให้มีตำหนิเนี่ยเหมือนกันทุกองค์มันไม่ได้แต่มันอยู่ที่ว่าตัวลูกที่ถอดมาจากตัวแม่ตัวลูกนั้นๆน่ะ ที่จะทำช่อนั้นๆน่ะเขาถอดออกมาแล้วเขาเป็นแบบไหน ต้นนั้นๆก็จะได้แม่พิมพ์ตามตัวลูกของต้นนั้นๆของต้นเทียนนั้นๆก็คือช่อนั้นๆจะเป็นเหมือนกันทั้งหมด เห็นไหมฮะ มีเนื้อออกคล้ายๆออกทองเหลืองคือแก่ทองแดงเงี้ยเห็นไหม เห็นไหม แล้วมีเนื้อเงินใช่ไหมวันนะแล้วเงินเนี่ยของเขาอ่ะมันออกเป็นรูๆนะเป็นพวงๆก็คือมีเนื้อเงินผสม เดี๋ยวผมจะมีเทียบเนื้อให้ดูนะ เห็นไหม นี่เห็นไหม มีเส้นฉลากวิ่งตรงนี้เห็นไหมสองเส้น เรามาลองดู ผมไม่รู้จะอธิบายอะไรอีกแล้วอะคือผมอธิบายอะไรไปเยอะแล้วอะพระองค์นี้ไม่ใช่ของผมจริงๆนะสาบานเลย เดี๋ยววันนี้ผมไปส่งแฟนผมก็ต้องไปส่งพระคืนให้เขาไม่อยากเก็บไว้ที่ผมนานกลัวลูกมันซนด้วย อ่ะพอคุณมาดูนะเดี๋ยวผมจะเทียบองค์นี้ให้ดู องค์เนี้ย นี่ของผมนะองค์นี้ของผม องค์เนี้ย เนื้อเดียวกับของเขา เรามาลองชมเนื้อ ชัดไหมเห็นไหม เนื้อเดียวกับของเขา แต่มันแก่ตัวเงินที่ไม่เหมือนของเขา ที่ไม่เหมือนของเขา มันก็เลยจะออกมาเป็นความพรุนมากกว่า ที่ผมเรียกว่าเป็นพวงๆอ่ะเงินพวงก็คือเป็นรูๆเยอะๆเนี่ยเห็นไหม ที่ผมพูดถึงอาจารย์รังสรรค์แล้วผมพูดถึงกลุ่มอื่นๆอ่ะผมไม่ได้ก้าวล่วงอะไรนะครับแต่ผมอยากให้ทุกคนได้ลองศึกษาดู นะครับคุณไม่มีเงินไปเล่นเจ้าสัวสองอ่ะคุณไปเจอแบบนี้คุณก็เล่นได้ ถ้าคุณเจอนะ ถ้าเกิดคนในกลุ่มผมเจอเขาก็เก็บไม่ชัดอ่ะทำไมอ่ะ โอเคเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมเนื้อเขาจะออกพวงๆนะเป็นรูๆพุนๆเยอะๆเห็นไหมหลังมันแอน แอนหน่อยเห็นไหม เพราะเขาคุมไฟไม่ได้ เห็นไหมครับ เห็นไหมองค์นี้เป็นการตะไบข้างองค์นี้ผมเคยทำคลิปให้ดูแล้วนะหลายรอบ เห็นไหมครับเห็นไหมครับ ออกผิวประหลอดประหลอดหน่อยๆเห็นไหม เห็นไหม คราวนี้นะผมจะมาให้ดูสององค์แต่ผมงงว่าทำไมโฟกัสสององค์พร้อมกันแล้วมันไม่ชัดไม่รู้วันนี้ เห็นไหม ซึ่งเป็นพระเห็นไหม ตำหนิที่เกิดในซอกแขน ออกมาจากตัวลูกที่ถอดจากตัวแม่คนละตัว เห็นไหมครับตำหนิเลยเกิดมาไม่เหมือนกันแต่เนื้อโลหะ เขามีส่วนผสมของเนื้อเงินที่เหมือนกันแต่องค์เนี้ยจะแก่ ที่ภาษาชาวบ้านนะแก่เงินโลหะแบบนี้นะเงินแบบนี้นะเป็นเงินเพียวมากกว่าองค์นี้องค์นี้ออกติดผสมมากกว่าองค์นี้ เห็นไหมเพราะเขาอยู่คนละต้นกันถูกไหมฮะเขาเกิดจากตัวคนตัวแม่ที่มาจากตัวลูกของแม่พิมพ์หลักสมมติองค์เนี้ยเป็นแม่พิมพ์ตัวแม่ เดี๋ยวผมซูมออกก่อน สมมุตินี้เป็นพิมพ์ไม่เป็นสมมติองค์นี้นะครับที่เป็นออก ทองเหลืองเนี่ยเป็นแม่พิมพ์ตัวแม่ นะ ลูกตัวเนี้ย แม่พิมพ์ตัวเนี้ยตัวลูกตัวที่หนึ่งติดช่อหนึ่งช่อที่หนึ่ง ลูกตัวนี้เป็นแม่พิมพ์ตัวที่สองที่กดจากแม่พิมพ์ตัวนี้ตัวที่สองติดตำหนิ สมมุติองค์เนี้ยกดไปแล้วปุ๊บ มีเนื้อเกินอยู่ใน ที่แม่พิมพ์ตัวแม่พอตัวนี้ไปกดมาปุ๊บติดแม่พิมพ์เพิ่มขึ้นมาก็เลยกลายมาเป็นแม่พิมพ์ตัวที่สองเห็นไหมแล้วเนื้อแต่ละองค์เขาไม่เหมือนกันเขาจะแตกต่างกัน เรามาลองชมกันนะ เห็นไหมฮะเห็นไหมคุณเห็นรอยตรงนี้ไหมผมซูมให้ดู ที่คุณเรียกว่า9นาฬิกากับ11นาฬิกาบางองค์มีได้ไม่มีก็ได้เห็นไหม องค์เนี้ยคุณเห็นเส้นปีกกาไหม องค์นี้คุณเห็นเส้นปีกกาไหมเห็นไหม แต่ในซอกแขนเห็นไหม เขาไม่เหมือนกันเห็นไหมคุณเห็นองค์นี้ไหมเขาทิ้งตำหนิในแม่พิมพ์เอาไว้ ซึ่งมันเป็นสิ่งสกปรกที่ติดอยู่ในซอกแม่พิมพ์ตัวแม่ เห็นไหมองค์นี้ไม่มี องค์นี้ไม่มีนะดูนะ องค์ตัวแม่ไม่มีเลย เห็นไหมไม่มีเลยในซอกเห็นไหมมีนิดเดียว แต่มีเส้นปีกกานี่เหมือนกันคุณลองดูนะ ถามว่าเก๊แท้มีได้ตำหนิตรงนั้นมีได้มีไม่ได้ถ้าคุณรู้วิธีการผลิตคุณไม่ต้องไปสนใจใยดีเรื่องเลยมีได้มีไม่ได้คุณดูความเก่าคุณดูการผลิตคุณดูเชิงช่างเป็นจบเห็นไหม พอแม่พิมพ์ตัวแม่ซึ่งมีปีกกาเหมือนกันแต่ในซอกแขนสะอาด พอกดตัวลูกตัวที่หนึ่งออกมาปุ๊บ ติดตำหนิตัวนี้นิดนึงเพราะในตัวแม่เขามีอยู่หน่อยหนึ่งปุ๊บพอตำหนิเขาเริ่มสกปรกขึ้นในแม่พิมพ์ตัวแม่เขาก็ติดมาเป็นตัวที่สองเห็นไหม เนี่ยคุณลองดูนะนี่ เห็นไหมเนี่ยมีจุดเล็กๆจุดหนึ่งกับจุดนี้เห็นไหม พอแม่พิมพ์ตัวนี้ไปกดจากแม่พิมพ์ตัวแม่ตัวที่หนึ่งกดจากพิมพ์ตัวแม่พอตัวที่สองไปกดจากแม่พิมพ์ตัวแม่เขาก็เลยทิ้งตำหนิตัวนี้มาซึ่งเพิ่มมากขึ้นเพราะเขามาจากตัวแม่ตัวเดียวกัน เห็นไหมครับ ตัวแม่ตัวเดียวกัน You understand? <laughs> กี่โมงกี่ยามมันเนี่ย <laughs> ง่วงง่วงนะ เดี๋ยวยังเหลือเนื้อดินอีกให้ทำอีกเนี่ย3 องค์เนี่ย เอ้ยเหนื่อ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 ยอ่ะไม่ว่ากันชอบเรารักเราชอบเราก็ทำต่อไปผมจะมาอธิบายให้ฟังถึงตัวประกบต่อไป พระแต่ละองค์ตัวประกบต่างกันได้เห็นไหม ปึ๊บเห็นไหมครับ พอคุณเอาแม่พิมพ์ตัวแม่ ซึ่งมีความบางคลิปนี้ผมอธิบายเหมือนคลิปที่แล้วอ่ะเดี๋ยวเพิ่งดูนะ เอาองค์แรกเนี่ยทางซ้ายมือไม่ใช่ของผมผมเลยต้องเอาไว้องค์แรกเพราะเดี๋ยวไปกระทบ อ่ะเดี๋ยวจะเป็นรอย คุณดูนะ อันนี้ของผมไม่เป็นไร คุณดูนะครับ พอแม่พิมพ์ตัวแม่คุณเห็นร่องที่วิ่งนี่ไหมวิ่งเหมือนกันไหมเหมือนกันพอคุณกบจับแม่พิมพ์ตัวแม่ที่มีความบางของแม่พิมพ์ตั้งต้นด้านหน้าแค่นี้ความสูงเนี่ยตั้งแต่ระดับตรงนี้ นี่ของจมูกเนี่ยจนถึงขอบตรงนี้เขามีความตื้นของแม่พิมพ์แค่นี้ เสร็จปุ๊บพอเขากดมาปุ๊บเขาก็ให้คนที่หนึ่งไปทำเสริมหลังทำคนเดียวทั้งหมดทุกขั้นตอนมันไม่ได้ มันช้า ถูกต้องไหม ถูกต้องไหมครับเหมือนคุณทำก๋วยเตี๋ยวคุณเสิร์ฟด้วยอ่ะคุณหั่นผักหั่นหมูด้วยอ่ะคุณลวกเส้นด้วยอ่ะทำคนเดียวทำได้ไหมจานหมดเดินไปล้างจานมันทำไม่ได้ พอคุณได้แม่พิมพ์ตัวแม่ปุ๊บคุณกดออกมานี่คือตัวแม่นี่ตัวที่หนึ่งนี่ตัวที่สอง เสร็จปุ๊บคุณเอาแม่พิมพ์ตัวหุ่นเทียนตัวหลังมาเสริม คุณปาดด้วยวัสดุร้อนเพื่อรีดข้าง แล้วบีบส่วนมุมตรงนี้แล้วก็ฝั่งโน้นแล้วก็ยอดเพื่อให้หุ่นเทียนเขาสนิทแนบแน่นกัน ในเมื่อคุณปาดแล้วไม่ให้ขี้ผึ้งเขาออกมาแล้วเวลาหล่อไปปุ๊บเขาจะไม่มีเส้นข้างนี้เพราะเป็นงานฝีมือที่ดี งานเชิงช่างที่เก่ง ใช่ไหมครับ พอเสร็จปุ๊บคุณปาดมาแล้วคุณไม่สามารถที่จะไปบังคับเส้นในเนี่ยที่อยู่ในแม่พิมพ์เวลาคุณปาดด้วยเหล็กร้อนไปปุ๊บเนี่ย เพื่อรีดขอบข้างเนี่ยให้มันไม่ปิ้นแล้วเนี่ยให้โลหะไม่ปิ้นเนี่ยคุณไม่สามารถที่จะไปบังคับได้ถูกไหม พอเขาออกมาแตกต่างกันมันเกิดจากการเสริมหลังและเกิดจากการปาดข้างจากช่างคนละคนแต่มันมีขอบข้างจากแม่พิมพ์ตัวแม่ชัดไหมเนี่ย ที่เหมือนกันเห็นไหม องค์เนี้ยหนักอึ่งเลย ก็ไม่รู้นะถ้าหนักอย่างนี้ก็เลี่ยมทองก็น่าจะมีหนักหน่อยอ่ะก็ภาระใครภาระมันผมเล่นแบบนี้บางๆจะบางจะหนาไม่สำคัญแค่เราเข้าใจวิธีการผลิต โอเคไหมครับเห็นไหม เรามาดูเห็นไหมขอบข้างบนเหมือนกันเห็นไหมมีวิ่งเหมือนกันเพราะแม่พิมพ์ตัวแม่ตัวเดียวกัน นี่ผมยกตัวอย่างว่านี่คือแม่พิมพ์ตัวแม่นะเพราะ3องค์นี้เขาไม่เหมือนกันนี่ผมหยิบส่งๆมานะแต่เผอิญว่าเขาแมทกันพอดีในสิ่งที่ผมกำลังจะพูดเดี๋ยวมาลองชมอีกฝั่งหนึ่ง ชม2องค์ก็พอนะ3องค์เดี๋ยวพาเขาเป็นรอยไป องค์ทางซ้ายคือองค์ของพี่เขาที่ส่งมาทำคลิปนะครับ เรามาลองชม เห็นไหม เห็นไหมครับ คุณเห็นร่องประกบไหม ขนาดของร่องเท่ากันแต่ทำไมตัวเสริมหลังไม่เท่ากัน เห็นไหมเห็นไหม คุณเห็นร่องไหมร่องตรงนี้เห็นไหม ขนาดความข้างหน้าเท่ากันเพราะจะมาจากแม่พิมพ์ตัวเดียวกันเสริมร่องนี้แต่องค์นี้หลังบางองค์นี้หลังหนาตึบเลย เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมครับ เนี่ยองค์นี้ให้มีการแต่งตะไบ เก็บข้าง พระตั้งต้นเขาอาจจะมีปีกเกินขึ้นมานะเขาเลยต้องตะไบ แต่ก็ไม่ใช่จำเป็นต้องตะไบทั้งองค์นึกออกไหมเกินตรงไหนก็ตะไบตรงนั้นน่ะ มันที่เขาคุณไปฟังเขานะว่าเนี่ยโอ้โหพอเขาเชื่อมหูนะเขาต้องเอาเนี่ยที่หนีบจมูกหนีบขนาดนี้ ถ้าคุณทำพระอย่างนั้นนะคุณหล่อพระแล้วคุณเอาวัสดุมาหนีบหนีบอย่างนี้นะคุณเป็นช่างทำหูนะ ถ้าไปยุคสมัยนั้นนะพูดตรงๆโดนกระทืบตายไปแล้ว ของเขาหวงแหนของเขานะคนสมัยนั้นนะพระเครื่องที่เขาไปขอมาจากหลวงปู่หลวงพ่อหลวงพี่หลวงน้าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาไม่ทำอย่างนั้นกันหรอกแต่ที่คุณเห็นมันบี้อ่ะมันบี้เสมอกันหมดอ่ะคุณไปดูที่ไหนก็บี้เพราะมันการเป็นบี้นี่หุ่นเทียน คุณลองนึกดูนะ แม่พิมพ์อ่ะเวลาเขาทาเนี่ยเขาทำขี้ผึ้งปุ๊บเขาทาน้ำขี้วัวไปเพื่อให้เกิดฟิล์มบางๆเวลาเขาสำรอกหุ่นเทียนมาปุ๊บเนี่ยหุ่นเทียนอ่ะมันได้ไม่ติดดินไทยออกมาด้วย เขาเลยต้องทาน้ำขี้วัวเสร็จปุ๊บพอเขาทาดินไทยเข้าไปปุ๊บเนี่ยทับดินไทยไปทีนึงแล้วเขาก็ต้องมัดด้วยวัสดุอย่างหนึ่งเพื่อไม่ให้ดินมันระเบิด พอเสร็จปุ๊บคุณเทโลหะเข้าไปโลหะมันเบ่งที่แม่แบบแต่แม่แบบตัวนั้นน่ะมันมีวัสดุรัดอยู่ภายนอกพอวัสดุ2ตัวมันวิ่งชนกันก็คือตัวหนึ่งเบ่งจะขยายออกอีกตัวหนึ่งกูไม่ให้มึงออกกูจะรัดมึงเอาไว้มันก็เลยต้องบี้ แต่ทำไมองค์พวกนี้ถึงไม่บี้ก็มันเป็นวิธีการผลิตจากช่างคนละแบบ อาจจะเป็นโลหะที่หลอมง่ายกว่า นี่ออกไหมครับหลอมง่ายกว่าเขาถึงต้องมีตัวประสานของโลหะชนิดอื่นๆที่หลอมง่ายกว่าใส่ลงไปด้วย นึกออกไหม นึกออกไหม สมมุติว่าเนื้อทองเหลืองไม่ต้องสมมติ เนื้อทองเหลืองหลอมยากกว่าเนื้อทองแดงเขาก็ใส่เนื้อทองเหลืองหลอมก่อนนะแล้วค่อยหลอมทองแดงกับเนื้อเงินผสมลงไป เพื่อให้มีส่วนผสมของเนื้อโลหะอื่นเวลาพระเขาผสมลงไปโลหะตัวหนึ่งละลายแห้งเร็วกว่าเย็นตัวเร็วกว่าพระมันก็จะไม่ค่อยเบ่งแบบ พระยุคสมัยหนึ่งของสมัยก่อนเห็นไหมที่คุณดูอ่ะพระก็ถึงออกมาสมบูรณ์แบบเพราะมันเป็นวิธีการหล่อที่มีส่วนผสมที่ไม่เหมือนกัน แค่นั้นเองครับผม ถามว่าองค์นี้จะยืนยันได้ยังไงว่าองค์นี้เป็นเรื่องส่วนผสมของอย่างอื่นผมถึงบอกว่ามันออกเป็นพวงพอคุณมาดูตรงก้านช่อคุณจะเห็นเลยเห็นไหม เนื้อเขาจะฝ่อ เห็นไหม เห็นไหมเอ่ย โอเคไหม ถ้าใครที่ยังยึดติดกับเส้น9นาฬิกากับ11นาฬิกาพอวันนี้คุณซื้อเขาบอกให้ยึดพอวันหน้าเขาบอกว่า เล่นที่ธรรมชาติคุณก็จบ คุณก็คือว่าเฮ้ยซื้อเซียนดีกว่าเว้ยเซียนแม่งชัดเจนมีเส้น9นาฬิกากับ11นาฬิกา พอวันดีคืนดีเส้น9นาฬิกากับ11นาฬิกาเขาไม่เอาแล้วคุณก็เป็นพระที่เหมือนตลาดทั่วไปไม่ได้มีความเด่นความดังอะไรจากเขาเพราะคุณไม่เก็บความรู้ของตัวคุณเองคุณเห็นไหม เขาไม่รู้คุณของความฝ่อที่เหมือนกัน เห็นไหม แต่องค์ทางซ้ายมือของพี่เขาที่ส่งมา เขามีส่วนผสมของโลหะอื่นผสมลงไปด้วยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ แค่นั้นเอง โอเคจบนะฉะนั้นผมขอทิ้งท้ายไว้อีกนิดนึงว่าถ้าเกิดคุณยังยึดถือว่าอาจารย์รังสรรค์ต่อสุวรรณเป็นนักสะสมที่ดีแล้วท่านก็แนะนำพระพิมพ์นี้ คุณก็ลองศึกษาสะสม เพราะคุณลองคิดดูนะเจ้าสัวสอง เจ้าสัวหนึ่งดิเจ้าสัวหนึ่งไม่มีหน้าองค์ไหนเลยที่ผมเคยเห็นหน้าเหมือนเจ้าสัวสองและมีความสมบูรณ์แบบ นอกเสียจากองค์พวกนี้ ที่มีเนื้อกระเด็นจากเนื้อตามซอกตามมุมต่างๆที่ไปตรงกับเจ้าสัวสองและเก่ากว่าและหน้าคมแบบนี้เหมือนเจ้าสัวสอง ฉะนั้นคุณถ้าคุณเรียกว่าเจ้าสัวสองเป็นพระสากลองค์เนี้ยเกิดก่อนคุณต้องเรียกว่าพี่คุณไม่ต้องเรียกเจ้าสัวหนึ่งหรือคุณไม่ต้องเรียกรุ่นแรกก็ได้คุณเรียกไปเลยพี่เจ้าสัวสองนี่แน่นอนนะโอเคก็ แค่นี้ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ